สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exile นะครับ วันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทางลิงก์ด้านล่าง หรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะ และยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับ ถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะ ถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับ ก็จอยได้นะครับ แต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆ อีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับ ขอบคุณครับ แล้วผมก็กาชาได้น้ำครับ ตอนนี้เรามี ยี่สิบสอง เมล็ดแล้วครับ การผลิตของเราเป็นไปได้อย่างราบรื่นแล้วก็รวดเร็ว เดี๋ยวช่วงตรงเนี้ยทุกทุกที่ของเราเนี่ยจะกลายเป็นที่ผลิตไม้ เพราะว่าเราใช้ไม้เยอะมากจริง ไม่งั้นน้ำของเราจะไม่พอทำอย่างอื่นครับ โอเคเราได้ส่วนสำคัญมาแล้วนั่นก็คือประตูครับ ประตู Manual Airlock ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย เราน่าจะใช้เจ้าตัว Manual Airlock ตัวนี้ในการผลิต Natural Tile ได้ครับ โอเคพอได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ทำการรื้อประตู ไม่รู้ว่ามันหายบั๊กหรือยังนะ สูตรนี้ผมไม่เคยใช้เลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันโกงไปหน่อย แต่ว่าเพื่อความสวยงามของ colony ครับ ไม่ได้ โอเคผมต้องไปดูก่อนว่ามันทำยังไงเนาะอ่ะลองเพิ่มตรงนี้ไปหน่อยคือผมไม่เคยใช้สูตรนี้เลยอ่ะผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ยังไง ก็ไม่ได้อยู่ดี โอเคผมได้ละ เมื่อกี้ที่มันไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเอ่อผมมีมีเศษอลูมิเนียมอยู่ด้านในครับ มันก็เลยไม่ยอม form tile เพราะว่ามันไปรวมกับอลูมิเนียมที่เป็นชิ้นๆแทนเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกที่หนึ่งตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกที่มันไม่เป็นเนี่ยเพราะว่ามันมีอลูมิเนียมอยู่ข้างในพอพอพังมันปุ๊บเนี่ยมันไม่กลายเป็น natural tile มันมันไปรวมกับอลูมิเนียมที่เป็นเศษเศษแทน อันนี้ก็คือเนี่ยพังตรงนี้ได้เลย โอเค ตรงนี้มันโตหมดแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราจะทำ automate ตัวนี้โอ้แต่ว่าเทคโนโลยีเรายังไม่ถึงเลยอะผมงานเทคโนโลยีค่อนข้างเยอะเลยไหนดูซิได้อะไร โอเค ได้น้ำเกลือมาได้อยู่ครับ มันคนละเกลือกับอันแรกของเรา เพราะฉะนั้นผมจะเอามันมาใช้สำหรับทำอย่างอื่นกัน ทีนี้ โอเค แล้วก็เลี้ยงพัฟได้ เราเปลี่ยนตรงนี้เพื่อทำระบบการระบายอากาศที่ดีกว่าเดิมครับ ตรงเนี้ยอย่างน้อยมีสามช่องเนี่ย จะทำให้ออกซิเจนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถ่ายเทได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยเปลี่ยนตรงเนี้ย ถ้าสังเกตตรงเนี้ยจะเป็นประตูแล้วก็เป็นบล็อก air flow tile ครับ ซึ่งจะทำให้อากาศมันไหลเวียนได้ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัด ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น air flow tile ให้หมดเลยครับ ตรงเนี้ย เอาแล้วนี่เข้าไปอยู่ในห้องนอนเราได้ไงเนี่ย โอเค ตอนนี้เรามี สี่สิบ ต้นละ เพียงพอแล้วให้เราทำตัวเครื่องปั่นไฟแบบผลิตน้ำแบบยาวๆครับ แล้วก็น้ำเรายังเหลือค่อนข้างเยอะด้วยประมาณ หกถึงแปด ตัน หก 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 ตันกว่าๆ งั้นหลังจากเราที่เราทำอันนี้เสร็จอะผมว่าผมอยากจะทำห้องน้ำจังเลย แต่ว่าเดี๋ยวว่ากันแล้วกันว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า อย่างแรกที่สำคัญที่สุดอย่าลืมว่าเป้าหมายของเราก็คือเครื่องผลิตน้ำและน้ำสำหรับเอาไปผลิตออกซิเจนครับ เราจะสร้าง Natural Tile กันรัวๆครับตรงนี้ ผมว่าเรามาเริ่มจากด้านบนก่อนดีกว่า เอ๋ดูซิว่าวันนี้สามสิบละ เราไม่ได้อะไรดีๆเลยจริงๆนะรอบนี้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรอเบิร์ดตื่นแล้วก็ให้เขาไปจัดการตรงนี้ให้เสร็จ เราจะได้เริ่มกระบวนการของเราสักทีหนึ่ง เราได้เริ่มปลูกต้นอาบอสักทีครับ ตอนนี้ โอเคครับ วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยผมก็เลือกสาหร่ายมา เสียดายเหมือนกัน มา แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราต้องรีบสร้างตรงนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้มันสูบอากาศเราออกไปหมดแล้วเนี่ย ผมลืมดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหม <laughs> โอเคครับ เราจะเริ่มปลูกกันเลย อย่างแรกเลยคือผมจะใช้ตัว เซลลิ่ง ตัวเนี้ยในการวางบล็อก ตรงนี้ อ่ะ ทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากการเอา โอ้โห เดี๋ยวนะ เราต้องออกไปเอาตัวนู้นหรอ มีตัวไหนฟ้าออกจากไข่หรือยัง น่าจะยัง โอเค ผมไม่มีตัวนี้เลยอ่ะ อืม ก็น่าจะต้องเอาตัวนี้แหละมา ยืมก่อนนะกันนะ โอเค ตอนนี้เราไล่ปลูกไปเรื่อยๆครับ เวลาปลูกเนี่ยเราจะต้องระวังไม่ให้มันใกล้กันเกินไป เพราะว่าอย่าลืมว่าเราจะเริ่มต้นจากขวาบนไปซ้าย จากบนลงล่าง เพราะฉะนั้นพอเราผ่านชุดนี้มาได้เนี่ย เราก็เริ่มปลูกชุดข้างล่างตรงนี้ได้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยมี millet เนี่ยเป็นหนึ่งในพืชที่ผมรู้สึกว่าโกงมากๆ เพราะว่า save ก่อนเลย เพราะว่าตัวมี millet เนี่ยมัน auto harvest ตัวเองครับ ก็คือเราไม่ต้องไปเก็บเกี่ยวมัน เราเพียงแค่ต้องใส่ปุ๋ยเท่านั้น ซึ่งใส่ปุ๋ยเนี่ย เดี๋ยวพอเรามีแขนกลเนี่ยเราก็น่าจะผลิตได้ละ ข้อเสียอย่างเดียวมันก็คือมันต้องปรุงก่อน แต่แต่ว่าก็ไม่ถือว่าเป็นข้อเสียซะทีเดียวครับ เพราะว่าตัวมี millet เนี่ยมันสามารถเอาไปผลิตเป็นอาหารได้ใช่ไหม ตัวนี้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลเลย แต่ว่าข้อดีมันก็คือมันสามารถเร่งกระบวนการในการเติบโตของพืชในแถวๆนี้ได้ ซึ่งผมก็จะเอามาใช้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอามาใช้ในการเร่งกระบวนการพวกนี้ด้วย ค่อยๆไล่ไปทีละตัวทีละตัวเลยครับตรงนี้ โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยด้านบนเนี่ยก็เริ่มเต็มแล้วเห็นไหม เดี๋ยวพอมันเต็มแถวเนี่ยผมก็จะขยับลงมาแถวล่างต่อไป แล้วก็แถวนี้ถัดไป แต่ว่าน่าเสียดายที่เราอาจจะต้องรื้อในส่วนของตรงนี้แล้วลองมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าเราเก็บไปได้ไหม ถ้าเก็บไปได้ก็เอาไว้ก่อน แล้วก็ปลูกตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ค่อยๆไล่มาไหนดูซิว่ารอบนี้เราจะได้อะไรดีๆไหม ก็ยังไม่ได้ เอาจริงรอบนี้ถ้าไม่สุ่มอ่ะผมไม่ได้อะไรดีๆเลยนะ จริงๆ ตอนนี้ก็วันที่สามสิบเจ็ดละ ไม่ได้อะไรดีๆเลยจริงๆ เฮ้ยโอเค ได้สาหร่ายมาครับสำหรับวันที่สามสิบเจ็ด ตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆแล้วกัน รอปลูก ปลูกไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้รอตรงนี้ปลูกแล้วก็ตรงนี้เริ่มโตแล้วเนี่ย เราก็เริ่มปลูกแถวสองได้เลย เดี๋ยวพอผ่านตรงนี้มาเนี่ย เราก็เริ่มแถวสามได้เลย เพื่อให้มันไม่ต้องเสร็จทีละชั้นก็ได้ครับ แต่ว่าอย่างที่บอกมันต้องจากขวาไปซ้าย แล้วก็ไล่จากบนลงล่าง ดูเหมือนว่าเมล็ดเราจะเมล็ดมันจะไกลไปครับ Pathfinder หาหาเมล็ดไม่เจอ ตัวพิบผมหาเมล็ดไม่เจอ ปัญหาน่าจะเกิดขึ้นตรงนี้แหละ เพราะว่าต้นเนี้ยมันไม่น่าปลูกได้แน่เลย เพราะว่ามันติดต้นนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เรามีเมล็ดค่อนข้างเยอะแล้วอะผมว่าเรารื้อไปเลยก็ได้ครับ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเรารื้อตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นอันนี้ไปเลย โอเค ได้อยู่ โอเค เห็นไหม พอเรารื้อปุ๊บเนี่ย มันก็ปลูกตรงนี้ปั๊บเลย ทีนี้เดี๋ยวพอน้องปลูกต้นนี้แล้วเนี่ย เราก็เริ่มแถวนี้ได้ จากนั้นเราจะเร่งกระบวนการนี้โดยการใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเรา โอเคครับ วันนี้วันที่สามสิบเก้าแถวบนของเราเนี่ยก็โตหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เอาอันเนี้ยกลับฟาร์มเถอะ กลับไม่ได้ดิ เราต้องไปรอตั้งแถวใหม่ตรงนี้ แล้วก็ย้ายเมล็ดตรงนี้มาที่นี่ ไหนดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไร โอ้ sweet corn เอามาก็เท่านั้นครับ เอามาก็ทำอะไรไม่ได้ เราไม่มีแหล่งผลิตพีช เราไม่มีตัวผลิต overgrowth เพราะฉะนั้น random ใหม่ กาชา เดี๋ยวตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ รอให้ต้นนี้เราโตแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมแผน สำหรับผลิตน้ำสองอัน เราจะเรียกมันว่าชื่อทางการมันคือ Dirty Brick ครับ เราจะใช้ Dirty Brick นี่แหละในการจัดการกับ ในการผลิตน้ำช่วงต้นของเรา แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะสร้างเป็นตัว Agile Distillator ตัวนี้ครับ เพื่อเอาไว้ใช้ เปลี่ยนตัวสลามของเราเนี่ยให้กลายเป็นน้ำมาใช้ก่อน โอเค ตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมพื้นที่สำหรับทำตัว Dirty Brick ของเราในช่วงที่ระหว่างรอพวกนี้ปลูกครับ เราจะไล่ปลูกไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ปุ๋ยทำอะไรไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ ไม่น่ามีปัญหาอะไร แล้วเดี๋ยวพอตัวนี้มันโตเนี่ย เราจะเริ่มเก็บเกี่ยวไม้ จากนั้นเราจะเริ่มผลิตเอทานอลมาเพื่อผลิตน้ำกัน ซึ่งก็น่าจะทันพอดีประมาณ วันที่ห้าสิบกว่าๆ ซึ่งตรงเนี้ยจะถูกใช้ สำหรับผลิตน้ำแล้วก็สาหร่ายเพื่อใช้ผลิตออกซิเจนไปก่อน น้ำเราจะใช้ในการทำวิจัยส่วนสาหร่ายเนี่ย จะถูกใช้ในการผลิตออกซิเจนครับ แล้วก็เพื่อไม่เป็นการเกะกะผมกล่าวว่าเดี๋ยวผมจะย้ายตัวเนี้ยไปปลูกที่อื่นแทน ในการผลิตเมล็ดของเรา ตอนนี้เราไม่น่าจะมีเมล็ดเพียงพอแล้วล่ะ แต่ว่า เดี๋ยวเราย้ายไปอีกสักหน่อยแล้วกัน คือตรงนี้มันเกะกะผมว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นดีกว่า เปลี่ยนไปใช้ทำอย่างอื่นดีกว่าครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ โอเค เราเปลี่ยนตรงนี้ใหม่ดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวเราอาจจะติดตั้ง ตัวแขนกลเพื่อหยิบสลามจากด้านล่างลงมาได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้เราแก้ใหม่เอาสลามมาอยู่ที่แทน เราก็เพิ่มระบบจัดการคาร์บอนไดออกไซด์โดยเปลี่ยนตรงนี้ครับ ผมจะใช้แบบเครื่องกรองเดียวแต่ว่าใช้ได้ทุกอย่างไปเลยตรงนี้ ตัวน้ำที่เราได้เนี่ยจะถูกเติมเข้ากับเครื่องนี้ก่อน เพื่อจัดการคาร์บอนไดออกไซด์ส่วนเกินนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีวิธีดีๆเลยในการจัดการคาร์บอนไดออกไซด์อ่ะ ผมก็เลยต้องใช้ทรายนี่แหละ จัดการคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปก่อน ไม่งั้นเราอาจจะมีปัญหาในภายหลังได้ครับ ผมก็เลยอาจำเป็นต้องใช้ทราย ตอนนี้ทรายเรายังมีเยอะอยู่ ผมก็เลยอาปล่อยไปก่อน ใช้ทรายไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้ farm อันนี้ของเราก็ค่อนข้างดูดีอยู่นะ ตอนนี้ดูดิ <laughs> ค่อนข้างดูดีครับผมว่า ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับผมกาชาแล้วก็ได้เดโคมา เดโคนี่ คือหนึ่งในตัวที่เรียกได้ว่า combo ที่ดีที่สุดในเกมนี้ผมว่า ด้วยความที่เขาสามารถให้กับให้ไฟเบอร์เราได้นะ แล้วก็ให้พลาสติกได้ด้วย งั้นผมเลยมองว่านี่คือหนึ่งในตัวที่ดีมากๆ งั้นก็จัดมาเลยละกัน โอเคครับ ทุบอลูมิเนียมสักยี่สิบเซต ยี่สิบเซตเราน่าได้สักประมาณพันหนึ่ง หนึ่งตันน่าจะพอสร้างแขนกลได้เยอะอยู่ แล้วก็ผมเพิ่มระบบ กำจัดตัวออกซิเจนปนเปื้อนนะครับ เพราะออกซิเจนปนเปื้อนพวกนี้จะทำให้เราใช้ออกซิเจนเยอะขึ้นครับ ผมมองว่ามันไม่คุ้มในระยะยาว ที่เราจะปล่อยมันไว้นะ เราก็ทำห้องกินข้าวเพื่อ boost morale ขึ้นไปอีกครับ เราจะให้ morale เราสูงยิ่งกว่านี้ ไหนดูซิว่ารอบนี้เราจะได้อะไรดีๆไหม กดไปเลยปุ๊บ รอบแรกชายบัค โคตรเกลือเลย เกลือแบบเกลือสุดๆ วันนี้เราได้เป็นน้ำแข็งมาครับ ก็ยังดีถือว่าโอเคครับ มีประโยชน์หน่อย แล้วเราก็เตรียมผลิต แขนกลตรงนี้เพื่อเอามาหยิบ หยิบถึงไหมเนี่ย เอาแขนกลมาหยิบสลามเข้าเครื่องกันครับ เพราะว่าแรงงานเราไม่มี ผมก็เลยต้องใช้แขนกลช่วย ตัว auto sweeper ตัวนี้นะครับ ตัวนี้แขนกลตัวนี้ก็จะคอยผลิตน้ำให้เราเรื่อยๆครับ ผมว่าน่าจะง่ายขึ้น แล้วก็จัดการคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์จะขังอยู่แค่ตรงนี้ ก็โอเคอยู่ ผมว่าอย่างน้อยเราก็มีน้ำ พอสำหรับใช้วิจัย แล้วก็มีสาหร่ายสำหรับ ผลิตออกซิเจนไปก่อนชั่วคราว ทีนี้เรามาจัดการกับ การตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราใช้ในการ ช่วยในเรื่องของการไหลเวียนของอากาศใน colony ของเรา ผมไม่แน่ใจว่าข้างล่างเนี่ยเราอาจจะต้องรื้อเจ้าตัวนี้ทิ้งก่อน แต่ถ้าเรารื้อเนี่ยเราจะไม่มีอะไรกิน เพราะฉะนั้นผมว่าเราอาจจะต้องแถวนี้อาจจะต้องไว้ก่อนรอที่ให้เรามีมีก๊าซตรงนี้เต็มก่อน ซึ่งผมกำลังเตรียมจะทำห้องครัว ตรงนี้